มุ้งจีบเจแอนสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มื้อนี้นะคะเนาะเจแอนก็ได้มาตรวจงานนะคะ หลังจากที่เรามาวัดแล้วอาทิตย์ที่แล้วนะคะเนาะหลังจากเราที่ไปวัดนะคะ มาวัดอาทิตย์ที่แล้ว วันนี้เราก็มาทำการติดตั้งแล้วนะคะ มาชมเลยนะคะว่าแต่ละชุดแต่ละบานติดออกมาเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเจแอนพาไปดูนะคะ หมู่บ้านนะคะ แกรนบางกอกบูรวาดนะคะ อยู่แถวสวนสยามนะคะ แถวบ้านเจแอนนะคะ นี่ค่ะ บ้านนี้หน้าบ้านนะคะ อันนี้ก็คือหน้าบ้านนะคะ จะเป็นมุ้งจีบธรรมดานะคะ มุ้งจีบ นี่ค่ะ รางจะสูงอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง เซนนะคะ เดี๋ยวเจแอนเปิดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ประตูทางเข้านะคะ บานแรกนะคะ อันนี้จะเป็นบานที่สองนะคะ บานที่สองของเราจะเป็นมุ้งจีบอิสระนะคะ ซึ่งเลื่อนไปซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ ที่แรกไม่ได้ติดทุกจุดนะคะ เปลี่ยนใจนะคะ ติดทุกจุดเลยค่ะ นี่ค่ะ มุ้งจีบอิสระนะคะ เต็มบานติดซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะคะ ส่วนบานนี้นะคะ จะเป็นมุ้งจีบนิรภัยนะคะ มุ้งจีบนิรภัยกันน้องหมาน้องแมวขวัญนะคะ กันน้องหมาน้องแมวขวัญก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ signature บ้านหลังนี้จะติดประมาณสามบาน สามบานนะคะพี่น้อง สามบานนี้ บางคนอยากรู้ว่าในราคาเท่าไหร่นะคะ แถบช็อกค่ะ มาบอกดีกว่ามั่ง <laughs> นี่ค่ะ สามารถนะคะ ล็อกก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ล็อกก็ได้พี่น้อง ล็อกมันกะสิ เปิดบ่ได้เนาะน้องหมาน้องแมวเนาะค่ะ อันนี้นะคะ มุ้งจะเป็นเหมือนคล้ายๆ แผ่นอลูมิเนียมสแตนเลสนะคะ อลูมิเนียมนะคะ อ่า เปิดนะคะ นี่ค่ะ เปิดแล้วมันก็จะโล่งเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ เหมือนไม่มีมุ้งเลยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ามุ้งจีบนิรภัยนะคะ ก็คือกันน้องหมาน้องแมว ควรปกติเลยนะคะบ่มีขาดนะคะเนาะ บานนี้ก็เป็นแบบคู่นะคะ จีบนิรภัยแบบคู่เลื่อนไปซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะคะเนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวเจแอนเปิดให้ดูนะคะ นี่ล็อกนะคะ เปิด นี่ค่ะ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ เปิดออกมาเหมือนไม่มีมุ้งเลยนะคะ มุ้งของเราจะไปเก็บอยู่ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะคะ นี่ค่ะ โล่งเหมือนไม่มีมุ้งเลยนะคะ บานที่สามนะคะ จะเป็นมุ้งจีบนิรภัยเหมือนกันนะคะ มุ้งจีบนิรภัย อันนี้ห้องน้องหมาน้องแมวนะคะ ห้องหมาห้องแมวอยู่แต่งงามงามเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่งเพิ่นเฮ็ดให้หมาให้แมวอยู่คักแฮง นี่ค่ะ จะเป็นมุ้งจีบนิรภัยนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะพาไปเบิ่งข้างนอกนะคะเนาะ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง มุ้งจีบนิรภัย มุ้งจีบกันน้องหมาน้องแมว มุ้งจีบนิรภัยนะคะ ตะกุยแต่ยังก็ตะกุยไปโลด เตะไปโลด เฮ็ดไปโลด ขอรับประกันให้เจ้าสิบปีพุ่นละค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะเขาเรียกมุ้งจีบนิรภัยนะคะ มีแบบล็อกให้ด้วยนะคะ ล็อกก็ได้นะคะพี่น้อง นี่ล็อก ล็อกเปิดนี่นะคะ ล็อก ล็อกไว้แล้วนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ จีบนิรภัยนะคะ ทั้งหมดสามชุดนะคะ นอกนั้นจะเป็นมุ้งจีบอิสระนะคะ กรณีหน้างานบ้านลูกค้า เป็นบานเลื่อนสลับเปิดสองฝั่งลูกค้าเขาก็จะเป็นมุ้งจีบอิสระนะคะ อันนี้ในห้องน้ำนะคะ นี่ค่ะ นิรภัยแบบไหน นี่ค่ะ อันนี้สำหรับในห้องครัวนะคะ ในห้องครัวนะคะเนาะเพิ่งกระติดแบบเป็น มุ้งจีบอิสระนะคะ ซึ่งเลื่อนไปซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะแอนจะเลื่อนลงนะคะเนาะ นี่ค่ะ เลื่อนไปฝั่งนี้ก็ได้ อ่า นี่คือเอิ้นว่าเลื่อนไปซ้ายก็ได้ขวาก็ได้เนาะค่ะเนาะ ส่วนบานนี้จะเป็นในห้องครัวนะคะ สีอบขาวนะคะ ตามหน้างานเลยค่ะ สีอบขาวเราจะทำสีอบขาวให้ลูกค้านะคะเนาะ ชั้นสองต่อนะคะ ก็คือ บ้านนี้จะเป็นมุ้งจีบอิสระเนาะค่ะ ซึ่งอิสระลูกค้าเอาครึ่งบานพอ แต่คือรางเราติดเต็มบานนะคะ มาดูเลยนะคะว่า ก็คือหน้างานบานนี้นะคะ เปิดได้สองฝั่งเลยพี่น้อง กระจกเปิดได้สองบานนะคะ มุ้งอิสระเป็นแบบไหนนะคะ มาดูเลยค่ะ มุ้งอิสระเป็น ก็คือลูกค้าติดท่านนี้ติดครึ่งนึงเนาะ เลื่อนไปซ้ายก็ได้นะคะ มันจะไปฟังผลใดที่กันได้พี่น้อง แต่ว่ามันจะความกว้างมันจะบ่ได้เนาะ เดี๋ยวพี่แอนก็จะเลื่อนเวลาเราเปิดฝั่งนี้เราก็มาเลื่อนฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะ เวลาพับเก็บนะคะ ไปอยู่ฝั่งไหนได้หมดเลยนะคะ เลื่อนฝั่งนี้ก็ได้ เก็บไว้ฝั่งนี้ก็ได้ เหมือนไม่มีมุ้งเลยนะคะ นี่เขาเรียกว่ามุ้งจีบอิสระนะคะ จีบอิสระเลื่อนใส่มาเป็นบานมาดูบานนี้เลยนะคะว่า มุ้งบานนี้นะคะจะเป็นมุ้ง เขาเรียกว่ามุ้งบานกระทุ้งนะคะเวลาใช้งานนะคะ พักออกด้วยพี่น้องแล้วก็เปิด นี่ค่ะ ฝนสิตกแล้วปิดไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝนสิเขานะคะเอาไปดูบานตรงนี้เลยนะคะ บานนี้นะคะลูกค้าทำ บานนี้นะคะลูกค้าทำ built-in นะคะมุ้งเราก็สามารถติดตั้งได้นะคะ นี่ค่ะมันจะอยู่มันจะอยู่ในซอกหลืบนี่เลยค่ะ ไปดูบานข้างหน้าเลยนะคะ บานนี้ก็เช่นกันนะคะตรง ตรงห้องตรงห้องรับแขกนะคะเป็นบานหน้าต่าง บานหน้าต่างมุ้งจีบอิสระเหมือนกันนะคะซึ่งเลื่อนซ้ายก็ได้ ขวาก็ได้นะคะ เลื่อน ไปฝั่งนี้ก็ได้ เนี่ยเวลาเราเราเราจะเปิดฝั่งนี้นะคะเราก็เอากระจกมาฝั่งนี้ก็ได้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เลื่อนได้ซ้ายขวาทั้งหมดเลยค่ะเป็นมุ้งจีบอิสระนะคะไปดูห้องนอนนะคะห้องนอนใหญ่ เปิดไฟเนี่ยเดี๋ยว ขออนุญาตเปิดไฟ บานลูกค้าสวยมากเลยนะคะ มาดูบานนี้เลยนะคะ หน้างานของลูกค้าเป็นบานเลื่อนสี่บานนะคะซึ่งลูกค้าบอกว่าติดแค่สองบานก็พอนะคะ ก็คือเป็นบานนี้เป็นบานคู่นะคะ นี่ค่ะ ติดแค่คู่กลางนี้ก็พอนะคะ อ่ามาดูบานนี้นะคะสำหรับบานหัวเตียงนะคะ บานหัวเตียงเนี่ยมันจะเป็น built-in นะคะ built-in ลูกค้าปิดไว้นะคะ ซึ่งถ้าติดมุ้งอย่างอื่นนี่ติดไม่ได้นอกจากเป็นมุ้งจีบนะคะอยู่ไม่ไกล นะคะมาดูนะคะบานนี้ติดมุ้งจีบได้ไหม บางคนแบบว่าเฮ้ยมันจะติดยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นบานกระทุ้งนะคะ อ่าเปิดออกค่ะ มุ้งจีบของเราก็ติดได้นะคะไม่เกะกะพื้นที่ในการใช้งานเลยนะคะพี่ เนี่ยค่ะ สวยงามจริงๆเลยค่ะขนาดติดบิวนะคะ ติดบิวลูกค้าของเราก็ไม่มีปัญหาติดได้เลยค่ะ บานนี้ก็เช่นกันนะคะ บานนี้จะเป็นมุ้งจีบอิสระนะคะบานนี้มันขนาดเล็กนะคะเราติดเต็มบานให้ลูกค้าไปเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ ติดเต็มบานได้เลยนะคะ มุ้งจีบอิสระนะคะ เปิดซ้ายก็ได้เปิดขวาก็ได้เก็บไว้ตรงกลางก็ได้จะเก็บซ่อนไว้ตรงไหนได้หมดเลยนะคะนี่เป็นมุ้งจีบอิสระนะคะ ในห้องน้ำก็ ไม่เป็นไรไม่ต้องเนี่ย มาดูบานนี้นะคะ บานนี้นะคะจะเป็นโซนที่แบบว่าวิวสวนสยามทะเลกรุงเทพเลยนะคะมาดูเลยนะคะว่ามุ้งนี้ มุ้งนี้ก็เป็นมุ้งจีบครึ่งบานเหมือนกันนะคะมุ้งจีบอิสระครึ่งบาน อ่ะ โอ้ยลมเย็นเย็นสบาย เนี่ยค่ะ เปิดฝั่งนี้ก่อนนะคะพี่น้องนี่ค่ะ เลื่อนมาฝั่งนี้ก็ได้นะคะอันนี้ครึ่งบานนะคะ วันนี้เปิดฝั่งนี้นะคะวันพรุ่งนี้เปิดอีกฝั่งหนึ่งนะคะพรุ่งนี้ก็เลื่อนมาอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อ่าเวลาพับเก็บนะคะฝั่งนี้เปิดซ้ายได้เปิดขวาได้นะคะเวลาพับเก็บนะคะเราจะพับเก็บไปฝั่งนี้ได้เลยนะคะ เนี่ย